สวัสดีครับวันนี้เรามาแทงขลุงวัวครับ แทงจมูกครับ โตแล้วต้องแทงครับ
คนเฒ่าคนแก่ก็จะเลือกแทง วันอาทิตย์ครับ ต้องแทงให้โดนหมายครับที่จมูกก็จะมีหมายอยู่ บางคนก็แทงแล้วก็วัวก็เสียชีวิตก็มีนะครับ อันนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเขาก็เลือก แทงวันอาทิตย์ สนตะพายวัวครับ คนสมัยใหม่อาจจะทำไม่เป็นครับส่วนน้อยครับที่จะทำได้
ลูก บัดหมด ลูกบอก
ส่วนมากก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ครับ
มาเคยครูหน่อย คือครูหน่อย ครับกระมุมกระลอกได้ ครับ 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 โอ้ก็ดู ครับ โอ้ทุ่มไป นี่
ครับ
ครับ ยึดมันรองปรุงจำเส้นครับ
อืม อ๋อบ่เมียนลูกยาเลยวะนะ
มันรู้ยา <laughs> ไป
ฮะฮะฮะ
กะจะเรื่อนไหม กะจะเรื่อนนี่กูสั่งโจ นี่ไง โดด บิรุใช่ไหม
แล้วเสร็จแล้ว เธอก็รอตามบ่รอเฮ้ยปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ๊ะ มันเนี่ยแหละ บ้านตอนนี้ก็ล้อแดงเกลียว เปิดล้อสบาด ครับ ครับครับครับ
อืม
ครับ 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 มันนี่สิแต่แกมันเจียบ ปากเมานุกเคลมอันนี้
สายมัน
แต่ปะไงกระเดาให้กี่ สวยครับ
ฮะฮะฮะ
ครับ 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 ครับครับ อันนี้กัดแจ้งบ่
กัดแจงบะจองอันนี้สันจะกัดอันบาน
จำจอกกล่าวคอ นักเรากอกี่
น่ะ อันนั้นอยู่ว่าเซ อาซอนมุยจ้ะ
น่ะนี่ ครับ ครับ นะ ครับ ดวดนะเสสอน อาคิวนู้รู้ adalah
នោះសាញចូលទៅឡាអើយเลย
adalah itu ki yang ke ปุจรุ
เออនោះស្ងៀមស្ងៀមចេះ
นี่บอก
นายอยู่ไตรมากัดนะ
ได้บานโบครับ ครับ
แต่กัดเลย
กัดเลย